วิเชนดึงออกครับ มาผมจับล็อกคาร์ดไปฮะ เพิร์สครับผม
Middle tower is under attack.
หนึ่งทีฮะ ทางกาโดของฝั่งนี้ครับ ดี เอ็ม ถอยครับผม
Dire's top tower has some radiant shaped problems. Dire just fortified.
ปล่อยจับล็อกไว้ฮะ อัดลงย้ำต่อครับทางด้านนี้ครับมิดฟันจะจ้วงกันไปผมเรียบร้อย จี บี เค ได้ดูเซฟพยายามจะถอยผมเจอล็อกขาย้ำต่อจะพุบลงฮะ เปิดปาจะปาดย้ำมันไปเซฟตายผมดับเบิลคิวได้ทอมสันนะ เริ่มเดินเกมครับผมเส้น OG เปิดมา ทางด้านดูของฝั่งทอมสันแล้วแตกพ่ายครับ ครามหนึ่งย้ำต่อบอดี้บล็อกไปฮะเดียบ ปาดอีกทีผม พิเชนมันยัดไว้ฮะ ถ้าได้โดนของฝั่งมิดวานถอยครับจิมเชนมันย้ำต่อสครามปาดหนึ่งครับผม
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
จิม เชนย้ำต่ออีก ทีมิดวันแตกพ่ายฮะ
He's not.
นี่ครับผม ด้านนี้ก็ทอมสันโดนเข้าไปฮะเดมินิกเพิร์ชแล้วก็วางนั่นถึงโซนแล้วไม่รอดทอมสันตายตัวแตกครับล่างนี้ก็บดย้ำ ต่อ ดีเอ็มไม่รอดเหมือนกันฮะมิดวันดูสแตทครับตีกันไป
Jax thinks Radiant's
ขึ้นมาเป็น Echo Saber ฮะ ดูสแตทได้ดับเบิล ยูซีออฟครับผม เปิดแปลงร่างเฟสโกเลยมา ดีมคอยยังจับล็อกไว้ครับ
Dire's middle tower is under attack.
ทอมสันว่าไงถอยออกไปนู่นครับผม บับเบิ้ลเมสมาเหรอครับ กีเวอร์ชามา อาร์ พี จับรวบมา ใส่หนักไปครับ อี พี เล็บติครับเรียบร้อยฮะ
Short-lived creatures.
ล็อกไปฮะ โอ้ยเองสุดไลท์ออกการเดียนกันเจ้าเบิร์ดครับ ทางด้านตัวของฝั่งโนเทลเรียบร้อยฮะ วิเชนลงย้ำต่อครับอันหนักครับมิดบอลว่าไงฮะตีคลิปข้อไปครับ ทางด้านตัวของฝั่งมิดบอลเรียบร้อยฮะ สกอร์เป็นหกต่อห้าครับ สุรไลปามาหรือเปล่าสุรไลต่ออีกรอบไปเลย ฝั่งด้านนี้ครับใส่ดักจับเต็มอาร์พีจับรวบตัวเข้าไปด้านอีเลียสครับโดเทลตาย ด้านตัวของฝั่ง จี บี เค ครับผมเป็นไงต่อเรียบร้อยฮะ ฝั่งนี้ก็ผมตีครับต่อเซฟไม่รอดดับเบิลคิวนั่นอีพีเล็บติครับด้านโดนซักซ่าแตกพ่ายผมมิดวันนะ ยังไงต่อเนี่ยมิดวันจะรอดเปล่ามิดวันไม่รอดครับ แตกสี่ครับตอนนี้ ท็อปสันยังไงก็กดโกเซปเตอร์ จะออกอินเทอร์เบด Gaming ครับผม มีเวนนิ่งลีบไปลูซิออฟออกไปด้านข้างบอเจอจับผูกไว้ฮะ ตัวของทางฝั่งนี่ครับเดินออกไม่ได้แล้วก็น่าจะหมดดงไว้ทีไว้ไหม เรียบร้อยผมท็อปสันตายหมดดงครับ OG
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ลงต่อเทเลไลท์ปาหรือเปล่าเอ่ย ใส่เต็มครับผมการนี่เจ้าเปิดมาฮะ สครามปาลงไว้ คิมเชนปาย้ำต่ออีกทีผมเทนโดของฝั่งโดเชลครับเรียบร้อยฮะ
Tower is under
ด้านตัวของมิดวันกันตอนนี้ทีมคอยจับล็อกไปครับ ฝั่งได้พิลิปเตครับเข้ามาควักย้ำต่อใส่มิดวันฮะ ตีเข้าไปแล้วเราเป็นซ้อนซึ่งจับล็อกไว้ฮะ กดมาเป็นตัวของดาร์คแพทใช่ไหม ตีเคยมาทีครับไล่สับย้ำต่อ อันนี้ถอยกันยาวสกีเวอร์กระชากไปเอาเซฟ เปลี่ยนแรมใช้ย้ำต่อฮะ คือไลสปาร์ฮะ ไปเอจีครับ ด่านนี้ถอยผมสักซ่าแตกพ่ายฮะ รวบมาผม เอาสันผมแตกพ่ายเรียบร้อย เซเบดึงต่อ มีดลอยไปไปฮะ อีพิลิติครับผมจกทาวเวอร์ไปเรียบร้อยฮะ แล้วตีครับต่อซ้ำหนักไปบอกที่ได้โดนฝั่งมิดไปในการเดียนเจ้าครับเปิดมา ด้านหลังนี้ครับผมกระโดดย้อนไปชิวการเปิดไว้ฮะ แล้วทางด้านมิดวันแต่ผ่านโนเทลก็ไม่รอดครับ ด้านนี้ก็ถอยกับเซฟแล้วก็ทอมสันนะเมื่อครับ มีเฮกด้วย จี บี เค ของเยอะจัดครับ
Barracks have fallen.
จับผูกลงย้ำต่ออีกทีครับผมเอาอิลูชันมาผมสับย้ำบอกคลิกเข้าไปฮะ ด้านหลังนี่ดีมคอยตัดแนวหลังครับอีพิเลปติกโดนจ้วงไปครับแล้วก็เหลาสแตทมาสิบสี่ชาร์จ
Did that
ยังไงต่อดีครับผมแตกพ่ายไปหนึ่งครับเซฟ เซฟครับผมเรียบร้อยฮะเซฟซื้อเกิดมาต่ออีกทีตัวของวันนี้ครับ บี เค บี เปิดครับอีพิเลปติกควักย้ำไปใส่หน้าตัวของฝั่งสลากสลากก็ถอยครับมิดวันนะ ฝั่งนี้ก็ไวเปอร์ครับโดนแล้วฝั่งกินชีสขึ้นมาต่อไซเลนสองอีกทีครับช่วงมาหนักจัดครับตอนนี้ยิงไปครับอีชูเบต จี พี เค ตายจิมมี่เชนถอยออกครับแล้วก็กลับเรียบร้อยกลับไม่ได้ครับ ดี เอ็ม โดนกระชากว่าตามด้วยช็อคเวฟเคิร์สคาไปแล้วไป ดี เอ็ม ตายฮะ สิบเก้าต่อสิบครับเสียถึงด้านของบาแรกไปสองทางฮะ ทีม OG ครับผมส่วนเวอร์เตอร์โป ตายสี่ซึ่งกันหนึ่งฮะ เคนเด้งมา จอนั้นบาแรกไปสครามดึงไว้ต่ออีกทีผมเขาสาดครับลูซี่ออฟถอย ฝั่งถึงด้านนี้ถอยมาต่ออีกทีครับตัวของฝั่งมิดวัน เปิดย้ำต่อครับสกีว่ากระชากผ่านไปทะลุไลปลาย้ำต่ออีกทีฮะ อาร์ พี จับรวบตึงครับผม อีพีลิปติงไงต่อกระโดดถอยออกครับผมมิดวันและพิษไปเรายิงด้วยมิดวันไงต่อการเดียนเจ้าเปิดไปฮะ อันนี้ครับผมลงไล่มาบอกทิปเชนไปบอกชิวการเปิดย้ำกันไว้ฮะซักซ่าบอกก็วาร์ปกลับไปฮะ วิ่งย้อนมา จี พี เค ท็อปสันครับผมอิลูซี่ออฟอีกทีครับผมและมีครับเฮกสวนไป ดึงยับต่อได้ไปวางแน่นอนเนเธอร์ท็อกซินครับก็ถอยก็ปิดพาสซีฟรัวๆฮะ และนี่ครับผม ย้ำต่อ ตัวของฝั่งเวอร์ตันโปรครับผม ถอยไปก่อนบอกเล่นเทอร์ไลท์ป่าไปครับผม สามารถติดเปลี่ยนไว้ได้ผมส่วนมิดวานนี่ก็จะตายผมโดดโดดตีย้ำต่อฮะเรียบร้อยผมมิดวานแล้วก็โนเทลและนี่ครับผมไล่ตามต่อที่ทางฝั่งตัวของแม็กนัทแม็กนัทกลับไปได้ฮะกลับเข้าตีโรชาต่อครับเวอร์ตันโปร เริ่มสู้ยากนี้ทอมสันจะโชว์พิหารการฉกเอจิสครับ ไม่ได้ลงไปผมเอจิสก็อยู่ที่ด้านโอของพีเอโอ้คนใส่ดาบทองมาแล้ว ดาบทองสวายสไตเกอร์
Radiant's top tower is under attack.
นี่ออกเดกอนมาจีด้วยฮะ สกีเวอร์กระชากวิ่งไปก็เซฟเซฟ สักซ่าก็ตายผมโดนดีเอ็มฆ่าฮะอีวีติเข้ามาตีขึ้นข้อผมโอ้โหเลือดขึ้นเป็นข้อผมเรียบร้อยฮะสตริงออนไลน์
Dire's top
ฟิกเกนซีครับของอีพีติกฮะ เหลือยี่สิบห้าก็เพิ่มคลีดาเมจครับอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นคลีดาเมจห้าร้อยห้าสิบนะ
Dire's top tower
เอาเมกาคลิปก่อนครับ OG ครับ
Radiant problems.
เปิดย้ำกันไว้ฮะสาวย้ำรัวๆอีกทีครับ ทางด้านนี้ถอยออกได้เปล่าพิษแปะลงอีกรอบผมอีพิลิปติกครับ กดด้านนี้ครับเปิดไปไหมอาร์พีจับกระชากเข้ามาเอาดาบทองแตกคาบอลหรือเปล่า ไปโดนด้วยไวเปอร์ไวเปอร์กดสเตอร์ที่เกือบตายครับ ที เอ ครับ บี เค บี เปิดไว้แล้วก็ถอยมาก่อนฮะโดนดีมคอยจับล็อกไว้ต่อครับดีมคอยว่าโอ้โหตีครับสเปซยับเลยครับตอนนี้หวานมาแตกพ่ายมาถึงมิดวันตายฮะ ยิงไปครับผม เคลือบเขียวอีกก่อนอิชูเบะครับชกราป่าลงครับที่ทางฝั่งทบสันนะ ทบสันครับผมจูบไปอีกทางฮะ เมกาครีครับหลั่งไหลมาทั่วสารทิศครับ อยู่ดีก็ถอยครับทำเป็นถอยหรือเปล่าเอ่ย โดดมาจังหวะนี้ ไม่โดนครับกดด้านโดของฝั่งชนุเรียมครับสกีว่ากระชากไปฮะ ไม่ตีครับผมจับผมช่วยเซฟไม่ได้แล้วตีคลินิคอลสามพันเจ็ดครับผมหายไปเลยฮะ ดีลีทสักซ่าครับผม ต่อเล่นตรงกลางครับต่อ
Last long?
ยิงขวาจังหวะนี้เอ้าอุ้ยกระโดดสวนไปเลยฮะทอมสันแตกพ่ายครับผม มือเร็วจัดๆแล้วอยู่พิลิปติกครับเห็นว่ายูซิออฟมานี่เขากระโดดใส่นะฮะ ไอ้นิ่งรีบมา
Dire's ancient
ทีมคอยจับล็อกต่อครับออินไซบ้าแล้วตอนนี้
The Dire
เรียบร้อยจีจีคอครับก็เป็นทางด้านของฝั่งทีมวอเตอร์บอลครับเป็นแชมป์ครับรายการนี้ฮะ ชนะ OG ไปสามต่อสองครับ แมตช์ที่ชิวๆนะ สี่สิบสามนาทีฆ่ากันไป ยี่สิบแปดต่อสิบเอ็ดนะฮะ จะหนักจะเต็ม โอ้โหศูนย์สิบก็เอาไปไหนเกมนี้ไม่เอฟเฟกต์เลยฮะ ยืนเลนด้านบน support สลากนะแต่สลากก็ยืนไม่ไหวครับเจอทางด้านทิมเบอร์ซอครับ ทิมเบอร์ซอแล้วก็ชาโดว์ดีมอนฮะ หนักจัดครับผม สลากนี่ฟาร์มลำบากมากแม้ว่าจะเร่ง boost speed ฟาร์มแล้วเงินสองหมื่นแต่เจอ พี เอ ครับเข้าไป พี เอ ที่แบบ ไม่มีแม็กนัทนะแม็กนัทอยู่ฝั่งตรงข้าม กระตุกจิตกระชากใจจริงๆ